โปเกมอนน่ารักปุกปุยยุคคลาสสิกที่ต้องใช้หินดวงจันทร์ในการวิวัฒนาการ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy และนี่คือรายการ Pokedex นะครับผมวันนี้ผมเอาโปเกมอน2ตัวนะครับใช้คำว่า2สายพันธุ์ดีกว่าเนาะเพราะว่าไอ้2ตัวนี้ก็คือจะมีร่างพัฒนารวมๆแล้วอยู่ที่อย่างละ3นะครับก็กลายเป็น6ตัวเนาะโปเกมอนที่ผมจะเอามาคุยนะครับนั่นก็คือสายพันธุ์ของปิปปี้แล้วก็สายพันธุ์ของพูรินนั่นเองนะตอนแรกผมตั้งใจว่าผมจะแยกเหมือนกันนะครับสำหรับไอ้2ตัวนี้นะแต่ว่าไม่รู้เป็นไรครับผมไม่รู้ท่านผู้ชมคนอื่นเป็นไหมนะว่าเวลานึกถึงโปเกมอนที่แบบอยู่ในภูมิภาคคันโตยุคแรกๆอย่างเงี้ยเวลาผมนึกถึงปิปปี้ทีไรปุ๊บก็จะโยงมายังพูรินตลอดเวลาเลยนะครับเพราะว่าที่จริงแล้วเนี่ยโปเกมอน2ตัวนี้มันมีอะไรที่เชื่อมโยงกันเยอะนะครับผมหมายความว่ามีอะไรที่มันคล้ายๆกันเยอะนะไม่ว่าจะเป็นแบบว่ามีร่าง2อยู่ใน gen 1แต่พอไป gen 2ปุ๊บมันดันมีร่าง1ปรากฏขึ้นมาอย่างนี้นะครับผมแล้วก็เป็นโปเกมอนที่ต้องใช้ Moonstone หรือหินดวงจันทร์ในการวิวัฒนาการคล้ายๆกันด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็หยิบมาคุยให้ฟังกันในคลิปเดียวเลยนั่นเองนะแล้วก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าตัวพูรินเนี่ยใน generation ล่าสุดที่มีโปเกมอน Paradox นะครับตัวพูรินเนี่ยเหมือนจะมีโปเกมอนร่าง Paradox มานะครับแต่ว่าโปเกมอนที่เป็นร่าง Paradox ผมว่าข้อมูลมันยังน้อยเกินไปยังอาจจะทำรายการ Pokedex ไม่ได้ก็อาจจะยังไม่ได้มีการพูดถึงในคลิปนี้นะครับก็เอาเป็นสายพันธุ์ pure ๆของมันที่ไม่ใช่โปเกมอน Paradox ก่อนเนาะถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรู้จักสายพันธุ์ของพวกมันกันทีละตัวเลยครับเริ่มจากฝั่งของปิปปี้ก่อนนะครับปิปปี้ก็จะมีเป็นโปเกมอนร่าง baby ของมันด้วยนะครับนั่นมีชื่อว่าพีนั่นเองครับชื่อสั้นๆกันแบบนี้เลยนะครับผมพีเป็นโปเกมอนรูปดาวธาตุ fairy ครับผมร่างนี้ก็เป็นร่างก่อนวิวัฒนาการเป็นปิปปี้นะครับเราจะเห็นว่ามันมีหูสีน้ำตาลกึ่งๆจะไปทางดำนะแล้วก็มีเป็นคล้ายๆผมหน้าม้าง้วนงอเล็กน้อยอยู่ตรงด้านหน้าด้วยนะครับซึ่งตัวของมันเนี่ยเราจะเห็นว่ามีลักษณะเป็นรูปแบบของดวงดาวเลยอารมณ์ประมาณว่าอ้างอิงชื่อประเภทโปเกมอนของมันเลยนะครับด้วยความที่ว่ามันมีลักษณะเป็นดวงดาวแบบนี้เวลามองไกลๆหลายๆคนก็จะคิดว่าเฮ้ยมันก็ดูเหมือนกับว่าใครเอาอะไรรูปดาวมาวางไว้หรือเปล่าซึ่งตัวของมันเนี่ยถือว่าเป็นโปเกมอนทารกที่เพิ่งเกิดขึ้นมาจากไข่แล้วก็มันจะมีความแตกต่างจาก2สปีชีส์หลังจากที่มันวิวัฒนาการไปนั่นก็คือตัวปิปปี้แล้วก็ตัวของพิกซี่นั่นเองนะครับระบบแวดล้อมของมันเนี่ยจะมีความลึกซึ้งกับดวงดาวมากกว่าครับผมซึ่งไอ้2ร่างพัฒนาของมันเนี่ยจะมีความลึกซึ้งเกี่ยวกับดวงจันทร์ครับหมายความว่าตัวของพีเองก็จะค่อนข้างแบบสเกลกว้างนิดนึงนะครับและทีนี้เนี่ยเนื่องจากว่ามันเป็นโปเกมอนที่มีความสัมพันธ์กับดวงดาวมันก็มักจะออกหากินในช่วงเวลากลางคืนแล้วก็ในคืนที่มีดาวหางดาวตกอย่างนี้มันก็จะมีการออกมาร่ายรำกันเป็นวงกลมนะครับซึ่งการร่ายรำของมันเนี่ยก็ต้องบอกว่าไม่ค่อยมีใครจะได้เห็นสักเท่าไหร่นะครับเรียกว่าเป็นการเต้นที่ค่อนข้าง rare เลยทีเดียวครับและรูปแบบการเต้นรำของมันก็จะมีความแตกต่างจากของปิปปี้นะครับพูดอย่างนี้ก็คือแน่นอนว่ารู้เลยนะว่าปิปปี้เองมันก็จะมีการร่ายรำในรูปแบบของมันเหมือนกันนะครับโดยเจ้าตัวพี นี้นะครับเวลาที่มันเต้นเราก็จะดูว่ามันมีภาพลักษณ์ที่ดูอ่อนแอเพราะว่ามันยังเป็นโปเกมอนที่ใช้คำว่าต่อสู้อะไรเนี่ยไม่ค่อยเก่งเลยนะและก็อย่างที่บอกไปว่าโปเกมอนตัวนี้เนี่ยเป็นโปเกมอนที่หาตัวจับได้ค่อนข้างยากคนที่มีโอกาสได้พบหรือนักวิจัยโปเกมอนเนี่ยจะค่อนข้างฟันธงแล้วว่าถ้าอยากเจอเจ้าพีตัวนี้นะครับอยู่ที่ไหนนะให้เราไปในสถานที่ที่อยู่ใกล้บริเวณแบบจุดดาวตกอย่างเงี้ยครับก็จะสามารถมองเห็นมันได้นะครับเพราะว่าอย่างที่บอกมันมีความสัมพันธ์กับเรื่องดวงดาวเวลาที่มันเห็นดาวตกที่ไหนปุ๊บมันก็จะไปออกันอยู่ตรงนั้นแล้วก็เราก็จะสามารถเห็นเจ้าพีออกมาเต้นร่ายรำอย่างเพลิดเพลินนั่นเองครับทีนี้ถ้าพูดถึงในตัวของ status นะครับผม status ของโปเกมอนร่าง baby อย่างนี้อย่าไปคาดหวังมันเยอะนะคือตัวของ P นะครับผม status รวมอยู่ที่ 218 ด้วยกันครับซึ่งถือว่าน้อยมากๆนะครับที่น้อยจัดๆเลยก็คือเป็นค่า speed นั่นเองนะแล้วก็จะมีค่าพลังป้องกันเวทที่สูงที่สุดก็แค่นั้นเลยครับแล้วก็เจ้า P ตัวนี้ถ้าเกิดว่ามันมีค่าความสัมพันธ์กับเทรนเนอร์ที่มากยิ่งขึ้นมันก็จะวิวัฒนาการกลายเป็นปิปปี้ครับปิปปี้เป็นโปเกมอนนางฟ้าธาตุ fairy นะครับผมตรงนี้ remark ไว้ให้นิดนึงนะทั้งตัวปิปปี้ทั้งตัวพีแล้วก็ตัวพิกซี่ที่เป็นร่างวิวัฒนาการนะครับเดิมทีเนี่ยมันเป็นธาตุ normal มาก่อนนะแต่ว่าพอเป็น Gen 6 ปุ๊บมันก็จะมีการเปลี่ยนเป็นธาตุ fairy ไปเลยนั่นเองครับผมซึ่งตัวปิปปี้เนี่ยเราจะได้เห็นว่ามันเป็นโปเกมอนที่ดูแบบหน้าตามีความสุขนะครับซึ่งมันก็เป็นโปเกมอนที่ค่อนข้างอารมณ์ดีแล้วก็มีการคิดบวกคิด positive อยู่ตลอดเวลาเลยนั่นเองครับรูปร่างหน้าตาของมันเนี่ยก็จะเหมือนกับนางฟ้าตัวน้อยๆมีลำตัวสีชมพูอ่อนแล้วก็จะมีปีกอยู่ที่ด้านหลังของมันด้วยครับมีหางที่ม้วนงอเป็นสัญลักษณ์ด้วยนะเทรนเนอร์ที่เห็นปิปปี้ส่วนใหญ่ก็จะมองที่หน้าตาที่หูของมันแล้วก็ที่มือป้อมๆของมันที่ดูน่ารักน่ารักนี่เองครับโดยตัวปิปปี้นี้มันจะสามารถใช้พลังของมันได้สูงที่สุดก็คือเมื่อมันได้รับแสงจันทร์ครับซึ่งแน่นอนว่าถ้าเป็นคืนที่พระจันทร์เต็มดวงอย่างนี้มันก็จะมีพลังเยอะที่สุดเท่าที่ตัวของมันจะทำได้แล้วพลังของมันนั้นก็สามารถทำสิ่งมหัศจรรย์ได้ต่างๆนานานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการต่อสู้อย่างเงี้ยก็จะมีพลังเยอะขึ้นด้วยแล้วก็การสร้างปาฏิหาริย์อะไรต่างๆนานาสร้างสิ่งสวยงามแล้วก็ลอยตัวในอากาศอย่างนี้ก็เป็นความสามารถที่มันจะได้รับในคืนที่มีพระจันทร์เต็มดวงซึ่งด้วยรูปลักษณ์ที่ดูน่ารักของมันนะครับมันก็มักจะได้รับความนิยมในฐานะที่เป็นสัตว์เลี้ยงมากกว่าครับผมแล้วก็ปิปปี้ตัวนี้เนี่ยนับว่าเป็นหนึ่งในโปเกมอนที่มักถูกเอาไปทำเป็นของเล่นด้วยครับถ้าเกิดว่าใครเคยเล่นเกมมันก็จะมีตุ๊กตาปิปปี้ใช่ไหมครับอันนั้นแหละครับก็ถือว่าเป็นอีกสิ่งประดิษฐ์หนึ่งที่อ้างอิงโปเกมอนได้นะซึ่งต้องบอกเลยว่าปิปปี้ก็ถือว่าเป็นโปเกมอนอีกหนึ่งตัวที่หายากเหมือนกันครับแต่ถ้านับความหายากแล้วเนี่ยหาง่ายกว่า P นิดนึงนะซึ่งไอตัว P ไอตัว baby ของมันเนี้ยมักจะไม่ค่อยมีคนเห็นหรือถ้ามีคนเห็นก็อย่างที่มองไกลๆว่าเป็นอะไรที่คล้ายๆรูปดาวแล้วก็ไม่ได้สนใจอะไรเท่าไหร่ครับแต่ว่าปิปปี้เนี่ยดูจะเป็นจุดเด่นมากกว่าแล้วก็หาตัวได้ง่ายกว่าครับผมแล้วก็ความสัมพันธ์ที่มันมีก็คือจะเป็นความสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องกับดวงจันทร์ซึ่งในคืนที่พระจันทร์เต็มดวงปิปปี้จะมีการรวบรวมเพื่อนพ้องของมันมาแล้วก็ออกไปเต้นรำครับผมซึ่งการเต้นรำนั้นน่ะเป็นการเต้นรำที่แสดงถึงความสุขที่ได้เห็นแสงจันทร์นั่นเองครับโดยที่ว่าถ้าเกิดว่ามีเทรนเนอร์คนไหนมาเห็นมันนะครับผมก็ปิปปี้นี่เรียกว่าจะแตกฝูงกันเลยครับผมก็คือจะตกใจแล้วก็เผ่นหนีหายกันไปคนละทิศคนละทางเลยนั่นเองนะยกเว้นเสียแต่ว่าถ้าเป็นเทรนเนอร์ที่มันรู้สึกว่าไว้ใจได้มันก็จะเต้นให้ดู และคนที่มาเห็นการเต้นของปิปปี้เหล่านั้นนะครับก็จะเรียกว่าได้รับความสุขกันแบบเต็มที่เลยครับในส่วน status ของปิปปี้นะครับผมก็จะถือว่าเป็นสาย Special Attack กับ Defense นะครับแล้วก็มีค่า HP ที่ค่อนข้างสูงครับก็จะประมาณนั้นเลยครับไม่ได้มีจุดเด่นว่าจะเอาไปต่อสู้อะไรได้ขนาดนั้นครับผมแต่ remark ไว้ว่าถ้าจะเอาไปสู้จริงๆก็อย่าเล่นสาย Attack กายภาพเลยเนาะเป็นสาย Special Attack จะดีที่สุดครับแล้วก็ปิปปี้นะถ้าเกิดว่ามันวิวัฒนาการมันจะกลายเป็นโปเกมอนที่มีชื่อว่าพิกซี่ครับผมพิกซี่เป็นโปเกมอนนางฟ้าธาตุ fairy ครับซึ่งตัวพิกซี่นี้เกิดจากการวิวัฒนาการของปิปปี้ด้วยการใช้หินดวงจันทร์นั่นเองซึ่งมันเป็นโปเกมอนที่มีพลังลึกลับอยู่ในตัวค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็เป็นโปเกมอนที่เรียกว่าไม่ค่อยปรากฏตัวต่อหน้ามนุษย์สักเท่าไหร่นะซึ่งเนื่องจากเป็นร่างวิวัฒนาการของปิปปี้นะครับร่างกายของมันก็จะมีขนาดที่ใหญ่มากขึ้นแขนขาหนาขึ้นหูก็มีขนาดที่ใหญ่มากขึ้นแล้วก็คราวนี้มีปีกที่งอกออกมาเห็นชัดเจนแล้วนะครับซึ่งมันมีปีกเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าใช้ปีกกระพือในการลอยตัวนะแต่ว่าตัวของพิกซี่เนี่ยสามารถลอยตัวได้ด้วยตัวเองเลยครับเพราะว่าตัวของมันเองก็มีน้ำหนักเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ40นะครับผมการใช้พลังจิตภายในของมันที่สามารถลอยได้อย่างเงี้ยก็เป็นเรื่องที่ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะแต่ว่าจะให้ลอยเหาะบินเหินหาวอะไรพวกนี้ก็คงไม่ถึงขนาดนั้นครับปกติแล้วเนี่ยพิกซี่มันมักจะใช้วิชาการลอยตัวของมันนะในการที่จะวิ่งบนผิวน้ำอย่างสนุกสนานนั่นเองครับผมเวลาที่เทรนเนอร์คนไหนก็ตามเดินไปในป่าแล้วเนี่ยมันก็จะมีการเฝ้าระวังอยู่ตลอดเวลานะครับอย่างที่บอกไปนะว่ามันเนี่ยไม่ค่อยจะปรากฏตัวต่อหน้าผู้คนสักเท่าไหร่นะเวลาที่มันสัมผัสได้ว่ามีคนกำลังมาเดินเล่นในป่าอย่างนี้มันก็จะแบบว่าหนีหายไปเลยครับการได้ยินของพิกซี่นะครับต้องบอกเลยว่ามันสามารถได้ยินเสียงเข็มหล่นได้ในระยะรัศมี1กิโลเมตรครับผมคือแบบว่าหูโคตรดีว่างั้นเถอะนะแต่ด้วยความที่ว่าพิกซี่เป็นโปเกมอนที่หูดีมากๆใช่ไหมครับบางครั้งเนี่ยการหูดีของมันก็จะส่งผลให้มันไวต่อเสียงแล้วทีนี้ถ้าเกิดว่ามันเจอเสียงที่มีความถี่สูงมากๆอย่างนี้ก็อาจจะทำให้มันเกิดอาการปวดหูได้ด้วยเช่นกันครับแล้วก็จากที่บอกไปเมื่อกี้ว่าพอมันได้ยินเทรนเนอร์มาปุ๊บเนี่ยมันก็จะเดินหนีหายไปเลยว่าโอ้โหเทรนเนอร์มาแล้วไปดีกว่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับแต่จะมีพิกซี่อยู่ฝูงหนึ่งครับผมที่มันรู้สึกว่ามันก็มีความน่ารักสง่างามในตัวของมันอย่างนี้แล้วมันต้องการเปิดเผยตัวตนของมันให้กับโปเกมอนเทรนเนอร์มันก็สามารถทำได้เหมือนกันนะหมายความว่าเฮ้ยมันได้ยินเทรนเนอร์มาปุ๊บมันก็เตรียมตัวแบบว่าเปิดตัวอย่างแบบ grand opening เพื่อให้เทรนเนอร์คนนั้นได้เห็นตัวของมันครับว่ากันว่าคนใดก็ตามที่ได้เจอแสดงตัวตนต่อหน้าของเขานะครับผมคนคนนั้นจะได้มีชีวิตแต่งงานที่มีความสุขครับก็ถือว่าน่าจะเป็นแบบอารมณ์ประมาณว่าเหมือนเป็นผู้ถูกเลือกจากพิกซี่ถ้าได้เจอกับตัวพิกซี่ที่มาปรากฏตัวต่อหน้าในป่าของพวกโปเกมอนอย่างนี้ก็เท่ากับว่าคนคนนั้นจะได้มีชีวิตรักที่มีความสุขอย่างยาวนานนั่นเองครับอันนี้ก็คือเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งตำนานที่น่าสนใจของตัวพิกซี่ก็แล้วกันเนาะนั่นคือวิธีการที่ว่าพิกซี่จะมาปรากฏตัวต่อหน้าคนคนนั้นแล้วก็โชว์ตัวให้กับคนคนนั้นเห็นใช่ไหมครับแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากเจอพิกซี่ไม่ต้องคาดหวังชีวิตแต่งงานที่มีความสุขอะไรขนาดนั้นแต่อยากเห็นพิกซี่ตัวเป็นๆสักทีนึงจะได้ไหมอ่ะก็มีโอกาสอยู่เหมือนกันนะครับกลับมาที่เรื่องของว่าพิกซี่เป็นโปเกมอนที่เหมือนกับปิปปี้ครับคือเขามีความเกี่ยวข้องกับดวงจันทร์อย่างลึกซึ้งหมายความว่าในคืนที่มีพระจันทร์เต็มดวงพวกพิกซี่เองก็จะมีการมารวมตัวกันแล้วก็เต้นรำถวายดวงจันทร์เหมือนกับที่ปิปปี้ทำเลยนั่นเองครับแต่ทีนี้เนี่ยข้อมูลก่อนหน้านี้ที่มีการบอกนะครับว่าตัวพิกซี่เองก็จะมีพฤติกรรมของการที่ว่า มันชอบไปวิ่งเล่นบนผิวน้ำด้วยการใช้ทักษะการลอยตัวของมันใช่ไหมครับซึ่งจังหวะนั้นเรียกว่าเป็นจังหวะที่พิกซี่จะโฟกัสอยู่กับการวิ่งเล่นบนผืนน้ำเป็นอย่างดีโปเกมอนเทรนเนอร์คนไหนที่ต้องการเห็นพิกซี่ก็จะเห็นได้ในลักษณะที่ว่ามันเนี่ยไปวิ่งเล่นอยู่บนผิวน้ำเพราะว่าตอนนั้นมันโฟกัสอยู่กับการเล่นบนผิวน้ำบางครั้งมันก็อาจจะไม่ทันได้ยินเสียงว่ามีเทรนเนอร์เข้ามาใกล้ๆก็เป็นจังหวะที่เรียกว่าสามารถเข้าไปเห็นพิกซี่มันเต้นรำอยู่บนผิวน้ำได้อย่างสบายใจนั่นเองครับแล้วก็อีกพฤติกรรมหนึ่งของพิกซี่ที่น่าสนใจนะก็คือว่ามันจะยืนแหงนมองพระจันทร์เต็มดวงครับโดยนักวิจัยเชื่อว่าพิกซี่เหล่านี้นะครับเป็นโปเกมอนที่มีความลึกซึ้งกับดวงจันทร์ก็หมายความว่ามันอาจจะโหยหาอะไรเกี่ยวกับดวงจันทร์หรือว่าดวงจันทร์จะเป็นบ้านเกิดของมันนะครับก็เป็นอีกข้อสันนิษฐานหนึ่งที่ค่อนข้างชัดเจนว่าพิกซี่เนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับดวงจันทร์ในมุมที่ว่าดวงจันทร์เป็นบ้านเก่าของมันนั่นเองครับและถ้าพูดถึง status ของพิกซี่นะครับก็ต้องบอกว่าสูงขึ้นมาพอสมควรเลยนะจากผลรวมที่อยู่ 483 อย่างนี้นะครับผมแล้วก็มีพลังโจมตีพิเศษกับพลังป้องกันพิเศษที่สูงแล้วก็บวกกับค่า HP ที่ค่อนข้างเยอะอย่างเงี้ยนะครับถ้าเกิดว่าจะเอาไปใช้ต่อสู้จริงๆก็ไม่เลวนะผมว่าแล้วก็ค่า speed ที่ค่อนข้างน้อยอย่างเงี้ยควรจะเป็นโปเกมอนที่เอาไว้เล่นใน Trick Room อย่างเงี้ยก็น่าจะโอเคนะครับก็หมดไปสำหรับสายพันธุ์ของปิปปี้นะครับผมโปเกมอนที่มีความเกี่ยวข้องกับดวงจันทร์อย่างลึกซึ้งนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูสายพันธุ์ของพูรินกันบ้างดีกว่าว่าพวกมันจะมีความเกี่ยวข้องกับดวงจันทร์อะไรยังไงบ้างไหมนะซึ่งสายพันธุ์ของพูรินก็จะประกอบไปด้วย3ตัวนะครับแล้วก็ปูให้ตรงนี้เลยว่าสายพันธุ์ของพูรินดั้งเดิมแล้วเนี่ยมันก็เป็นโปเกมอนธาตุ normal เหมือนกันครับแต่ว่าพอถึง Gen 6 ปุ๊บการมาของธาตุ Fairy ก็ทำให้พวกสายพันธุ์ของพูรินทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นพูพูรินพูรินแล้วก็พูคุรินได้รับธาตุเพิ่มขึ้นมานั่นก็คือธาตุ Fairy ด้วยครับฟังใหม่นะของปิปปี้เนี่ยคือเปลี่ยนจาก normal กลายเป็น Fairy เลยแต่ว่าฝั่งของพูรินเนี่ยเป็น normal อยู่แล้วแต่ว่าเพิ่มธาตุ Fairy เข้ามาด้วยนะครับวิธีการเล่นแร่แปรธาตุในส่วนของการเล่นต่อสู้อย่างนี้ก็จะมีความแตกต่างกันออกไปแล้วนะครับทีนี้มาเริ่มที่ร่างแรกของพูรินกันก่อนเลยครับผมนั่นคือเจ้าพูพูรินนั่นเองครับพูพูรินเป็นโปเกมอนลูกโป่งธาตุ normal และ Fairy ครับผมเป็นโปเกมอนที่นับว่าเป็นลูกของพูรินก็ว่าได้นะครับแล้วก็จะมีรูปร่างลักษณะกลมเหมือนกันแต่สังเกตได้ว่ารูปร่างจะมีความเล็กกว่าแล้วก็ลวดลายอะไรพวกนี้มันจะมีความแตกต่างจากของพูรินนะครับหูก็ยังไม่งอกออกมาดีนะครับแล้วก็จะมีดวงตาเป็นสีแดงใสโปเกมอนเทรนเนอร์คนไหนที่ได้สัมผัสตัวกับพูพูรินก็จะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ามันนุ่มนิ่มเหมือนขนมมัชเมลโล่เลยและเราก็จะเห็นว่าร่างกายของมันเนี่ยส่วนใหญ่ลำตัวของมันก็คือจะกลมๆแล้วใช่ไหมครับวิธีการเคลื่อนที่ของมันนะคือมันจะใช้ความกลมของมันเนี่ยกลิ้งไปกลิ้งมานะครับหรือใช้กระโดดไปกระโดดมาก็ว่าได้โดยที่ว่าการกระโดดของมันก็จะเป็นอะไรที่คนดูแล้วก็จะสบายใจนะดูแบบว่ามีความน่ารักว่างั้นเถอะแล้วก็เวลาที่มีเหงื่อออกจากร่างกายของมันนะครับกลิ่นของเหงื่อมันเนี่ยจะมีความหอมหวานมากๆเลยนะครับซึ่งความหอมหวานของกลิ่นเหงื่อของพูพูรินก็จะทำให้คนที่ได้กลิ่นเข้าไปเนี่ยมีความสงบของจิตใจแล้วก็ลดอาการเครียดได้ด้วยครับผมตัวของพูพูรินเองเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เขาชอบทำนะครับก็คือการร้องเพลงนั่นเองครับความสามารถในการร้องเพลงของมันใช้คำว่ายังฝึกฝนเพื่อพัฒนามากกว่านี้ครับเพราะว่ามันยังร้องเพลงดีไม่เท่ากับพูรินเนาะเพราะว่าเส้นเสียงของมัน ยังไม่ได้รับการพัฒนาอย่างถึงที่สุดนั่นเองครับและพูพูรินเองเนี่ยก็จะมีตัวที่แบบว่าพยายามจะฝึกฝนร้องเพลงให้มันดีเท่ากับพูรินนะแต่บางตัวก็จะรู้ limit ตัวเองดีแล้วก็ฝึกฝนเท่าที่พอเหมาะครับแต่มันจะมีพูพูรินที่แบบหักโหมฝึกมากเกินไปอย่างนี้เส้นเสียงของมันก็อาจจะอักเสบได้ด้วยเหมือนกันนะซึ่งเวลาที่มันร้องเพลงจนเหนื่อยแล้วหรือมันร้องเพลงหนักจนเส้นเสียงอักเสบอย่างนี้พฤติกรรมที่น่ารักอีกอันนึงของมันก็คือว่ามันจะทำการบ้วนปากด้วยน้ำจืดครับผมซึ่งการบ้วนปากของมันก็คือทำความสะอาดช่องปากของมันด้วยนะครับแล้วก็อีกอันนึงก็คือว่ามันต้องการที่จะใช้น้ำเนี่ยลดอุณหภูมิในร่างกายครับเพราะว่าเวลาที่มันร้องเพลงปุ๊บอุณหภูมิของร่างกายของมันก็จะสูงขึ้นด้วยเช่นกันนะครับก็ถือว่าเป็นการรักษาสมดุลภายในร่างกายนั่นเองและถ้าพูดถึง status ของพูพูรินนะครับผมก็ถือว่า HP โดดเด่นมากนะครับอยู่ที่ 90 เลยนะแต่ถ้าเทียบกับอันอื่นปุ๊บไม่มีอะไรเกิน 50 เลยครับผมสูงสุดก็คือค่าพลังโจมตีพิเศษที่อยู่ที่ 40 นะแต่ว่าที่น่าสนใจก็คือว่าเฮ้ยค่าพลังโจมตีพิเศษกับค่าพลังโจมตีปกติที่เป็นกายภาพเนาะก็ไม่ได้มีความแตกต่างกันอะไรขนาดนั้นครับก็ถือว่าเป็นโปเกมอนที่พอพัฒนาไปแล้วอาจจะเล่นได้ทั้ง2สายเลยก็ว่าได้ครับและทีนี้พอพูพูรินเขามีความเชื่องต่อเทรนเนอร์ที่มากขึ้นแล้วหรือมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนพ้องของเขามากขึ้นแล้วเขาจะวิวัฒนาการกลายเป็นพูรินได้นั่นเองครับพูรินก็เป็นโปเกมอนลูกโป่งธาตุ normal แล้วก็ธาตุ fairy นะครับผมโดยที่ว่าดูจากรูปลักษณ์ของเขาแล้วเนาะก็จะเป็นโปเกมอนที่มีลำตัวกลมสีชมพูซีดๆหน่อยนะครับแล้วก็ดวงตาจะเป็นสีฟ้าอ่อนขนาดใหญ่ลำตัวกับหัวนี่เรียกว่าเป็นส่วนเดียวกันนะครับแล้วก็มีแขนกับขาที่สั้นแล้วก็มีหูรูปสามเหลี่ยมที่งอกออกมาแล้วแล้วก็จะมีเป็นผมหยิกๆนิดนึงอยู่ตรงหน้าผากของเขานั่นเองครับโดยสิ่งที่เป็นไม้ตายชั้นดีในการพิฆาตศัตรูของตัวพูรินนะครับนั่นก็คือเสียงเพลงของเขานั่นเองครับผมเสียงเพลงของพูรินนะครับมันจะมีคลื่นออกมาแล้วก็ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งที่ได้ยินนั้นนะครับเกิดอาการง่วงนอนแล้วก็หลับไปได้เลยครับซึ่งช่วงเสียงของตัวพูรินที่สามารถปล่อยออกไปทำให้ศัตรูหลับได้นะว่ากันว่าจะมีทั้งหมด 12 รูปแบบเลยครับถ้าเกิดว่าไม่ปิดหูให้ดีปุ๊บโดนเสียงเพลงของพูรินเข้าไปศัตรูซะส่วนใหญ่ก็หลับได้เหมือนกันนะครับซึ่งเสียงของพูรินเนี่ยนอกจากว่ามันจะมี 12 รูปแบบในการที่มันร้องเพลงแล้วนะครับแต่ว่าที่จริงแล้วเนี่ยไม่ว่าจะร้องแบบไหนก็ตามนะคลื่นเสียงของตัวพูรินเนี่ยมันจะปรับให้เข้ากับคลื่นของสมองของอีกฝ่ายหนึ่งที่ทำให้เกิดอาการง่วงนอนครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเสียงของมันก็ค่อนข้างครอบจักรวาลนะ12 รูปแบบเนี่ยผมคาดเดาเอาเองนะว่ามันก็อาจจะเป็นรูปแบบของแล้วแต่ว่าตัวพูรินต้องการร้องเพลงจังหวะไหนท่วงทำนองไหนแล้วก็ทำให้ศัตรูหลับไปได้นั่นเองครับนอกจากเรื่องของการร้องเพลงแล้วนะครับก็จะมีอีกจุดเด่นหนึ่งที่พูรินสามารถทำได้นั่นก็คือการที่มันขึ้นชื่อว่าโปเกมอนลูกโป่งนะมันก็สามารถที่จะสูดอากาศพองตัวเข้าไปแล้วตัวของมันก็จะพองขึ้นลอยเหมือนบอลลูนได้ด้วยครับผมแต่ว่าพอเมื่อใดก็ตามที่มันมีการสูดลมหายใจเข้าไปแล้วก็กลายเป็นบอลลูนแบบนี้เนี่ยว่ากันว่ามันก็เหมือนกับจะเก็บลมไว้ในตัวของมันแล้วก็ทำให้มันสามารถที่จะร้องเพลงรอบต่อไปได้นานมากยิ่งขึ้นนะครับหมายความว่าศัตรูเองก็ต้องปิดหูนานมากยิ่งขึ้นถ้าไม่ยอมปิดหูอย่างนี้ก็อาจจะโดนเสียงเพลงของพูรินเข้าเล่นงานหลับไปนั่นเองครับมหัศจรรย์ของพูรินนะครับผมก็จะมีอุตสาหกรรมบางอันที่เรียกว่ามีการอัดเสียงของพูรินไว้ใน CD นะครับแล้วก็เอา CD นั้นไปขายเพื่อให้คนเอาไปฟังไว้แบบก่อนนอนแล้วก็จะช่วยให้หลับสบายมากยิ่งขึ้นครับแต่เสียงเพลงที่อัดต้องบอกนะครับว่ามันจะไม่มีอานุภาพเท่ากับเสียงที่ร้องสดนะหมายความว่าเอาเสียงที่อัดลง CD อย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วก็ไปเปิดให้อีกฝ่ายหนึ่งฟังปุ๊บอีกฝ่ายหนึ่งจะเหมือนกับว่าโอ้เป็นเสียงที่ไพเราะดีนะห คนที่ฟังก็จะรู้ว่าเป็นเสียงร้องเพลงเท่านั้นเองครับแต่ก็จะไม่เกิดอาการง่วงนอนหรืออาการหลับนะครับผมซึ่งถ้าเราดู status ของพูรินนะครับผม status พูรินก็โอ้โหถ้าให้เด่นแบบโดดๆเลยก็คือจะเป็นค่าพลัง HP นั่นเองซึ่งค่าพลังชีวิตเนี่ยถือว่าโดดเด่นมากๆเลยนั่นเองครับแต่น่ากลัวตรงที่ว่าพลังป้องกันทั้งสองด้านอยู่หลักประมาณ20อย่างนี้นะครับถ้าโดนโจมตีเข้าไปก็อาจจะจุกนะแม้ว่าค่าพลังชีวิตจะเยอะแต่ถ้าป้องกันน้อยอย่างนี้ก็ไม่น่ารอดชีวิตได้นะแล้วถ้าหากว่าพูรินเขาได้รับพลังของหินดวงจันทร์เข้าไปหรือหินแสงจันทร์เข้าไปอย่างนี้เขาก็จะวิวัฒนาการกลายเป็นพูคูรินครับพูคูรินเป็นโปเกมอนลูกโป่งธาตุ normal และธาตุ fairy ครับผมเป็นร่างสุดท้ายของตัวพูรินแล้วนะซึ่งร่างกายของเขาเนี่ยเราจะเห็นเลยว่ามีความเป็นวงรีตั้งขึ้นนะครับผมแล้วก็มันจะมีผมหน้าม้าที่หยิกขึ้นแล้วก็ฟูขึ้นนะครับหูของเขาก็มีขนาดที่ยาวมากยิ่งขึ้นลำตัวก็ดูจะมีเป็นลวดลายมากยิ่งขึ้นนะครับยังดูมีสีชมพูอยู่แล้วก็จะมีเป็นลายสีขาวอยู่ตรงบริเวณกลางท้องของเขาครับซึ่งตัวของพูคูรินเนี่ยเราเห็นว่าร่างกายดูจะเรียบๆแบบนี้นะครับแต่ที่จริงแล้วเนี่ยส่วนที่เป็นสีชมพูคือเป็นส่วนขนนะครับมันก็จะมีความละเอียดมีความนุ่มแล้วก็คนที่ไปสัมผัสนี่จะรู้สึกว่าโอ้โหมันช่างนุ่มนิ่มดูสบายซะเหลือเกินนะครับเนื่องจากว่าร่างกายเป็นขนนะครับผมมันก็จะมีการร่วงผลัดเปลี่ยนไปตามฤดูกาลนะซึ่งขนของพูคูรินที่มันหลุดร่วงไปอย่างเงี้ยมีคนเคยที่จะรวบรวมเอาไปทำเป็นพวกแบบสิ่งถักทอสิ่งที่เป็นแบบว่าแนวขนสัตว์อะไรแบบนี้ด้วยนะครับแต่ว่าต้องบอกว่าค่อนข้างล้มเหลวนะเพราะว่าขนาดแล้วก็ความคงทนของขนของพูคูรินเนี่ยมันไม่ค่อยจะสามารถเอาไปทำเป็นพวกสินค้าอะไรได้เท่าไหร่ครับร่างกายของตัวพูคูรินเองเรียกว่ามีความยืดหยุ่นแล้วก็ดีเยี่ยมมากๆเลยนะครับถ้าเกิดว่าเทียบกับพูรินแล้วเนี่ยตัวของพูคูรินสามารถดูดอากาศเข้าไปในตัวเองเนี่ยได้เยอะมากๆนะครับของพูรินเนี่ยไม่ได้มีบอกนะว่ากี่เท่าแต่พูคูรินเนี่ยสามารถสูดอากาศเข้าไปให้มันขยายตัวพองตัวได้มากกว่า 20 เท่าของขนาดปกติของตัวมันเลยครับซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นเทคนิคที่ตัวพูคูรินสามารถใช้ในการต่อสู้แล้วก็ข่มศัตรูได้ด้วยนะครับเวลาที่มันมีขนาดใหญ่มากยิ่งขึ้นแล้วใหญ่กว่าตัวของมันเอง 20 เท่าเนี่ยเรียกว่าขนาดของมันก็จะใหญ่มากเลยใช่ไหมครับซึ่งขนาดนี้ของมันเนี่ยสามารถที่จะใช้บทขยี้ศัตรูให้ได้รับความบาดเจ็บด้วยนะครับแต่ว่ามันก็จะบดในลักษณะที่แบบว่าบดนิ่มๆนะครับผมไม่ได้แบบว่าบดแข็งให้ศัตรูแบบว่าเละขนาดนั้นแต่ว่าการบดที่มันนิ่มเนี่ยแหละครับก็สร้างความเสียหายเชิงกายภาพให้กับศัตรูได้เป็นอย่างดีแล้วนะแล้วถ้าถามว่าพูคูรินเองยังมีความสามารถในการร้องเพลงให้ศัตรูหลับได้ไหมมันยังมีความสามารถในการร้องเพลงแล้วก็ทำให้ศัตรูหลับเนี่ยได้ดีเท่าๆกับพูรินครับผมเรียกว่าความสามารถนี้ก็ไม่ได้มีความอัปเกรดดูโดดเด่นอะไรมากกว่าพูรินนักนะครับแต่ว่าตัวของพูคูรินเนี่ยจะชูไปยังจุดเด่นที่ว่ามันสามารถขยายตัวใหญ่แล้วก็โจมตีศัตรูได้นั่นแหละครับในส่วนของ status ของเขานะครับผลรวมก็อยู่ที่ 435 นะซึ่งอันนี้ถือว่าเอาไปใช้ต่อสู้ได้บ้างแล้วนะครับโดยที่ว่าก็จะเหมือนกับตัวพูรินแหละครับที่ค่าพลังชีวิตของเขาดูจะสูงที่สุดนะแล้วก็มีค่าพลังโจมตีพิเศษที่ค่อนข้างเยอะนะครับเยอะในที่นี้คือเยอะที่สุดใน status อื่นของเขานะแต่ว่าถ้าเอาไปโจมตีศัตรูอย่างนี้ก็อย่าคาดหวังความเสียหายเยอะครับผมดูแล้วจะไม่ได้ attack แรงขนาดนั้นครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็น 6 โปเกมอนสายพันธุ์ปิปปี้แล้วก็สายพันธุ์พูรินที่ผมหยิบยกมาพูดคุยให้กับทุกคนฟังนะครับก็มาเป็นโปเกมอนแนวๆแบบว่าสายน่ารักน่ารักกันบ้างนะถ้าผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเจ้าโปเกมอนสายพันธุ์นี้อยากมาพูดคุยเพิ่มเติมเกี่ยวกับพวกเขาเหล่านี้ก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้และผมขอถามท่านผู้ชมทิ้งท้ายไว้นะครับว่า ถ้าให้ท่านผู้ชมเลือกใช้โปเกมอน1ตัวท่านผู้ชมอยากจะเลือกใช้พิกซี่หรืออยากจะเลือกใช้พูคูรินกันก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับหรือไม่ต้องใช้ต่อสู้ก็ได้ชอบฝั่งไหนมากกว่ากันนะครับฝั่งปิปปี้หรือฝั่งพูรินมากกว่าอย่างนี้ก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะโอเคในส่วนของคลิปนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับรายการ Pokedex ในตอนหน้าจะเป็นตัวอะไรก็ต้องรอติดตามกันสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ